สวยงามมากครับนี่ครับ ก็ขอตัดแล้วกันครับผมตั้งกล้องไม่ได้ครับมันไม่มีกิ่งตั้งเลยครับ นี่ครับ มุมสูงครับ สูงลิบเลยครับ สวัสดีตอนสายๆครับ พบเจอเช่นเคยครับกับช่องพรานผึ้งบ้านนอกครับ วันนี้ก็ มาเล่นของสูงครับ โน่นแหละครับ ผึ้งหลวงครับรังใหญ่ครับ ผมเจอไว้2 เดือนกว่าๆครับ ก็ ฝากรับชมผลงานด้วยครับ ก็น่าจะใช้ทอยสัก ผมมาขึ้นไป25 ลูกครับแต่ความสูงประมาณ40ครับ ก็มันมีกิ่งก็กระดึบกิ่งบ้างอะไรบ้างครับดูแล้วครับ น่าจะโอเคครับ ไปครับไปเจอกันบนต้นนะครับขอตีทอยขึ้นต้นครับโน่นครับ พึ่งอยู่โน่นเลยครับโน่นครับ สูงๆนะครับ ไปครับผม โน่นครับรังผึ้งครับ รังใหญ่ครับประมาณ เมตร 20 เมตร 30นี่ครับ คอนใหญ่ก็น้ำอุ่มๆครับ ไปลุ้นกันครับว่าจะมีน้ำเยอะหรือเปล่าครับ แต่แก่แน่นอนครับ2 เดือน กว่าๆครับ อุปสรรคก็ มีหมด เราก็ขึ้นตามกิ่งนี้ไปครับแล้วก็ ไปเนี่ยครับตีทอยอีก5-6 ลูก ก็โอเคแล้วครับ ไปกันครับ รังผึ้งครับ ขึ้นมาถึงรังผึ้งแล้ว ก้อนน้ำอย่างเก็บ แต่ว่าตัวอ่อนไม่มีครับ น้ำก็หยอดตามรัง สวยครับ อีกมุมนึงครับ สวยงามมากครับนี่ครับ ก็ขอตัดแล้วกันครับผมตั้งกล้องไม่ได้ครับมันไม่มีกิ่งตั้งเลยครับ นี่ครับ มุมสูงครับ สูงลิบเลยครับ ต้นยางใหญ่ มุมนึงครับ ก็ตัดไปชมผลงานข้างล่างดีกว่าครับผม เสียวสูงๆครับ ไปครับ มาถึงบ้านแล้วครับ น้ำผึ้งก็ประมาณสัก ผมจะตีไปไม่ต่ำกว่า8 กิโลครับแล้วก็ น้ำผึ้งหยอด ในรังที่มันล้างด้วยครับ ก็ตัดมันด้วยครับแล้วก็จะคั้นดูครับว่าจะได้กี่ขวดกับตรงนั้น ตรงนี้ก็น่าจะ นี่ครับก้อนน้ำปิดตาสวยมากครับ ก้อนใหญ่ครับถึง20 คูณ 30ครับ เข้าถุงเกือบไม่หลวมไม่ เข้าถุงเกือบไม่หลวมเลยครับเกือบไม่ได้ครับ ภาษาบ้านผมนี่ครับ ปิดตาสวยงามครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาเพียงนี้ครับคั้นน้ำผึ้งกันครับ แล้วก็คั้นเสร็จเดี๋ยวสรุปให้ดูว่าได้กี่กลมครับรังนี้ครับ มันๆครับ เข้ามาแล้วก็ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับผม เจอกันคลิปหน้านะครับ คั้นน้ำผึ้งก่อนครับ ข้นๆครับน้ำผึ้งเก็บเดือน 5ครับนี่ครับ2 เดือนกว่า น้ำผึ้งครับได้ ประมาณ9 ขวดกว่าครับก็ใส่ขวด8 ขวดครับแล้วก็ ใส่นี้ก็จะไปแบ่งเขาครับ
เจ้าเช้าเราเจ้าสิถามหาข่อยได้ละถามหากันได้ละ
ขวดเล็กๆก็จะได้ขวดกว่า
นั่นก็ถามหาแล้วขันเช้าว่าสนอง
สวยๆครับ
บ้านกลางเวซะ ขันเจ้าหาคนได้หลายๆรอ เจ้าโทรมาหาคอยอันหา